ครับก็ วันนี้ครับครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันนี้ก็ เป็นวันที่เราได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เรามีกิจกรรม ผ่าตัดต้อกระจกนะครับ เฉลิมพระเกียรติตอนนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ ร่วมกับ สโมสรไลออนในพื้นที่นะครับ ทั้งกรุงเทพ พัทยาสัตหีบไปถึงจันทบุรีนะครับแล้วก็ร่วมกับโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โรงพยาบาลบ้านแพ้วแล้วก็โรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรสิบนะครับก็มาร่วม ทำผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายเพื่อว่าคนไข้จะได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องรอคอยเป็นเวลานานจากการที่ต้องรอคิวผ่าตัดอาจจะถึงหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับ ลดปัญหาข้อแทรกซ้อนนะครับ ลดอัตราการเกิดตาบอดนะครับจากความ ความ ดำเนินการของโรคนะครับที่อาจจะทำให้แย่ลงหลังจากการที่ต้องมีการรอคอยในคิวผ่าตัดที่นานนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอ ตาจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วสามคนนะครับแล้วก็ใช้ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับแล้วก็ได้คนไข้ จากโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรสิบนะครับได้รับการสนับสนุน ด้านทุนนะครับแล้วก็บุคลากรจากทั้งสโมสรไลออนและโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็วันนี้ดำเนินการตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยจนคนไข้คนสุดท้ายหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่ ได้มาร่วมจัดการกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็หวังว่า วันนี้ก็คงจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีครับขอบคุณมากครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายธนพงศ์ พจน์มณีครับนายกเทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์นะครับวันนี้ก็มาร่วมพิธี กับทางไลออนนะครับแล้วก็ทางนายก ก็สนับสนุนนะครับเรื่องอาหารกับให้คุณหมอนะครับร้อยกล่องแล้วก็ สนับสนุน งบประมาณบางส่วนนะครับที่กรณีที่งบ ไม่พอนะครับกับคนไข้นะครับแล้วก็ยินดีที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าประชาชนบางคนเนี่ยที่ไม่สามารถจะเข้าถึงนะครับแล้วก็สามารถจะเข้าถึงในการรักษานะครับเพราะว่าประชาชนบางท่านไม่มี รายได้นะครับมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงในการผ่าตัดนะครับแล้วก็โอกาสในการที่จะมาผ่าตัดเนี่ยหายากนะครับบางทีแล้วมีหน่วยงานไลออนมาสนับสนุนนะครับแล้วก็ทำให้เข้าถึงแล้วก็สามารถรักษา ทำให้มองเห็นเป็นกุศลอย่างสูงครับ
ดีใจมากเลยครับพระบารมีในหลวงที่ประทานพรให้เรามาทำตาวันนี้ครับ ดีใจสุดๆเลยนะครับ แล้ว ไม่
วันนี้วันนี้พาใครมาครับ
พาน้องครับน้องแม่บ้านครับ ครับ
รู้สึกยังไงครับกิจกรรมตรงนี้
รู้สึก กิจกรรมนี้ดีมากๆนะครับได้ช่วยเหลือ บุคลากรทั้งหมดทุกคนนะครับทั้งประเทศยิ่งดีใหญ่นะครับผมชอบมากเลยครับ
ทุนทรัพย์ไม่มีก็มีค่ะ
ตรงนี้เสียค่าใช้จ่ายยังไงไหมครับ
ไม่เสียค่ะ ไม่เสียเลยก็เสียแต่ค่าค่ารถ มามาที่โรงพยาบาลนี่นะ
เหมาะสำหรับคนที่เป็นยังไงฮะ
สำหรับคนที่ จะพูดยังไงก็ก็คนที่แบบว่ายากจนนะนะ เออคนที่ไม่มีไม่มีโอกาสที่จะต้องไปโรงพยาบาลที่จะต้องเสียเงินก็ช่วยได้เยอะ ค่ะ มองเห็นก็ชีวิตก็อาจจะดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะคะ โครงการนี้มากๆของโรงพยาบาล ที่เรารักษาอยู่ประจำก็โรงพยาบาลกิโลสิบอ่าเขาติดต่อให้เรามาที่อย่างเงี้ย เราก็จะได้มองเห็นอะไรที่มันชัดขึ้น ปกติก็ถ้าเกิดไปที่โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่มันก็รอคิวนานมากนี่อยู่ๆได้ได้ได้คิวโทรศัพท์มาอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะ
อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณหมดเลยโรงพยาบาลเออสโมสรไลออนใช่ไหมโรงพยาบาลบ้านแพ้ว เอ่อ โรงพยาบาลสิริกิติ์ โรงพยาบาลกิโลสิบอ่าที่ติดต่อเรามาแล้วก็ขอขอขอบคุณบุคลากรทุกคนที่มา ที่มาช่วยเนี่ยค่ะ